สู่เศรษฐกิจ สี่จุดศูนย์ จากมูลฐาน ทุกกิจการพัฒนาอย่าไหลหลง สู้อาชีพ สู้งาน บ้านมั่นคง มุ่งจำนง ปวงชน ทุกคนไทย
ผลงานหรือว่าบทกวีหรือว่าบทกลอนของ พลเอกประยุทธ์ยังไงฮะบอกอะไรสะท้อนอะไรแล้วก็ในแง่ของความเป็น อะไรนะศิลปะด้านกลอนด้าน การใช้คำหรือความเป็นนักเลงกลอนของพลเอกประยุทธ์เป็นยังไงเออวรรณศิลป์อาจารย์เป็นยังไงบ้างฮะ
อืม วรรณศิลป์ ก็พลเอกประยุทธ์ก็เขียนกลอน
อืม
เป็น
อืม
เป็นระดับหนึ่ง
ครับ
แต่ว่า ถ้าจะเป็นถึงระดับผู้นำนี่ก็ไม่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 ควรเขียนดีกว่า
อ้าวทำไมล่ะฮะ
เพราะว่ามันไม่ถูกอ่ะเขียนผิด คือกลอนนี่มันมีฉันทลักษณ์ถ้าจะเขียนกลอนฉันทลักษณ์มันก็มีฉันทลักษณ์ของมัน
อ๋อ อ๋อ
ไม่ว่าจะเป็นโคลงสี่สุภาพมันก็มีแบบฉบับบังคับของมัน
ครับ
กลอนแปด กาบยานีสิบเอ็ด
อือฮึ
โคลงฉันกาบกรนี่มันมี มันมีข้อบังคับ ของมันไงฮะคุณจอม
อืม ครับ
นี่ พลเอกประยุทธ์นี่เขียนกลอนก็พอแต่ว่าไม่เข้าใจข้อบังคับทั้ง จึงทำให้ผิด
อืม
เขาเรียกว่าเขียนผิดผิดฉันทลักษณ์
อ๋อเหรอฮะ
อย่างกลอนอย่างกลอนกลอนหนึ่งบทเนี่ยมันจะมีสี่วรรคนะ
ครับ
เขาก็จะบังคับไว้ว่า คำสุดท้ายของวรรคที่สี่เนี่ย
อืม
จะต้อง ไปสัมผัสกับ คำสุดท้ายของวรรคที่สองในบทต่อไป
อืม
พอนึกออกนะ
ครับครับใช่ฮะ
ของของของพลเอกประยุทธ์ไม่มี
อ๋อเขาเรียกอะไรฮะสัมผัสนอกเหรอฮะ
เขาเรียกสัมผัสระหว่างบทนะ
อ๋อระหว่างบทโอเคครับ
ถ้าสัมผัสนอกสัมผัสในมันจะเป็นแบบ ถึงลงเหล้าเตากันขโมง
อ่า
อย่างเงี้ยสมมติคำสุนทรภู่
อ่า
มีคันโพงผูกสายไว้ปลายเสา
อ่าขโมงกับ โพงใช่ไหม
อ่าใช่อันนี้เขาเรียกว่า
สัมผัส
สัมผัสนอก
สัมผัสนอกอ๋อครับ
แต่ถ้า ถึงลงเหล้าเตากัน เหล้ากับเตาเนี่ย ถึงลงเหล้าเตา
อืม
อันนี้เขาเรียกสัมผัสใน
อ๋อครับ
ในวรรคเนี่ยในวรรคหนึ่งเนี่ยมีสัมผัสใน
อืม อืม
และสัมผัสนอก
ครับ
แต่ของของพลเอกประยุทธ์นี่ไม่มีไม่มีสัมผัสระหว่างบทเลย
อ๋อ ครับ
ผมถึงบอกว่าถ้าเป็นอื่นเขียนก็คงไม่เป็นไรหรอกใครก็เขียนได้ผิดผิดถูกถูกไม่เป็นไรไม่ซีเรียส
อืม
แต่เป็นนายกรัฐมนตรีแล้วก็ให้กระทรวงศึกษาเป็นเสภานี่มัน มันไม่ถูกแล้วเพราะมันเป็นกระทรวงศึกษา มันเป็นเรื่องของเป็นเรื่องของเยาวชนของชาติทั้งหมดจะเข้าใจถูกเข้าใจผิดในเรื่องกลอนยังไงนี่มัน มีผลกระทบนายกรัฐมนตรีด้วยใช่ไหมครับเป็นหัวหน้ารัฐบาล
อ่า ครับ อืม
แล้วรัฐมนตรีกระทรวงศึกษา ก็ขานรับโดยการให้เด็กเอากลอนไปทำเสภาขับเสภานะรู้สึกจะมีไหม
ใช่ฮะ ใช่มีครับ
มันก็ไม่ถูกเท่าไหร่
อืมอืมครับแต่ว่าถ้ามองในแง่ของการสื่อสารผ่านบทกลอนเนี่ยมันอาจจะดู จะเรียกว่า มันล้าสมัยไปด้วยหรือเปล่าไม่รู้นะฮะแต่ว่าในยุคสมัยนี้ก็ความเป็นความความมีพลังของการใช้กลอนในการสื่อสารนี่ยังคงยังคงมีอยู่ไหมฮะหรือใช้บทกวีในการในการสื่อสารยังคงมีอยู่แค่ไหนอย่างไร
คือจริงๆแล้ว วรรณศิลป์งานวรรณกรรมงานวรรณคดีงานกวีงานเขียนเนี่ย
อืม
มันเป็นวัฒนธรรมมันเป็นส่วนหนึ่งของวัฒนธรรมเป็นกองทัพของวัฒนธรรม
ใช่ครับ
จริงแล้วมันก็ยังทรงอิทธิพลเหมือนเดิม
อืม
ทรงอิทธิพลอยู่เหมือนเดิมแต่มันจะทรงอิทธิพลในรูปของรูปการจิตเบื้องลึกของคนของมนุษย์
อืม
มนุษย์จะ ความรู้สึกเหล่านี้เนี่ย เป็นเหมือนน้ำทิพย์ชโลมใจก็ได้
อืม
ในเขาพ่ายแพ้ท้อแท้หมดหวัง
อืม
หรือเขาจะเอาสิ่งเหล่านี้เป็นแรงกระตุ้นผลักดันเกิดพลังในการต่อสู้เพื่อจะไปทำลายโค่นล้มอะไรบางอย่างก็ได้
อืม
ตามที่เขาต้องการ เอาชนะอุปสรรคทั้งปวง
อืม
เนี่ย กลอนบทกวีบทเพลง อะไรต่างๆเหล่านี้ มันก็จะเป็นอาวุธ
อืม
อย่างหนึ่งเหมือนกัน
อืม
ในการที่จะปลุก ปลุกกำลังใจ
อืม
ให้เกิดการ ต่อสู้เอาชนะอุปสรรคความยากลำบากทั้งหลาย
อืม
ได้ดีกว่าบางทีได้ดีกว่าคำพูดธรรมดาใช่ไหม
อืม
มันมันเพราะมันซึมลึกเนี่ย
อืม งั้นมองมองบทกวีของพลเอกประยุทธ์ก็น่าจะมีบทบาทมีความสำคัญแล้วก็มีพลังในการที่จะ ในการที่จะสื่อสารแล้วก็สร้างความรู้สึกร่วมในในสิ่งที่นายกต้องการอันนี้ก็ยังคงใช้ได้ใช่ไหมฮะถ้าอย่างนั้น
ก็ใช้ได้ครับใช้ได้เหมือนกับเพลงคืนความสุขที่เคยใช้ได้แล้ววันนี้ใช้ไม่ได้แล้วนะฮะ
อืม <laughs>
คิดดูก็เคยเคยเปิดก็หึมเมืองก็หึมประเทศเลย
ครับ โอ้ยตอนนั้นดังมากนะฮะอืม
วันนี้เอามาเปิดอีกไม่ได้แล้ว
ทำไมฮะทำไมฮะ
เพราะมันขัดข้อเท็จจริงทั้งหมดไง
อ๋อ
มันไม่ได้คืนความสุขมันคืนความทุกข์
อืม
แล้วก็บอกว่าเราจะไปอีกไม่นานอะไรมันก็นานเกินไปครับที่ไม่ไปสักที
ครับ
เพราะฉะนั้นมันผิดข้อเท็จจริงไงมันเป็นถ้าถ้าถ้าอย่างนี้ก็ถือว่ามัน
อืม
เป็นโฆษณาชวนเชื่อ
อืม
คือโฆษณาชวนเชื่อหมายความว่าทำพูดประกาศแล้ว มันไม่ได้เป็นสัจจะ
ครับ
ใช่ไหมครับ
อืม
ถ้าเป็นสัจจะมันจะต้องเป็นความจริง
อืม
ที่ต้องพิสูจน์ได้
อืม
แล้วตัวผู้สร้างงานผู้แสดงงานก็จะต้องพิสูจน์งานนั้นด้วยสัจจะของตัวตนของเขา คือเขาต้องรับผิดชอบ
อืม
กับสิ่งที่เขียนสิ่งที่ทำ
ครับ
เหมือนบอกว่า เมื่อเมื่อท้องฟ้าสีทองผ่องไปประชาชนย่อมเป็นใหญ่ในแผ่นดิน
อืม
มันจะเป็นได้ยังไงเมื่อท้องฟ้าสีทองผ่องไปก็ต้องยืนหยัดต่อสู้ผู้กดขี่
อืม
ใช่ไหมครับมันมันมีมาอย่างนี้มันมีคำก่อนหน้านี้เมื่อยืนหยัดต่อสู้ผู้กดขี่ ถ้าไม่ยืนหยัดต่อสู้ผู้กดขี่ มันก็ไม่มีชีวิตใหม่หรอก
อืม
ท้องฟ้าก็ไม่สีทองหรอก ประชาชนก็ไม่ได้เป็นใหญ่หรอกทุกอย่างมันเป็นเงื่อนไข
อืม
ซึ่งกันและกัน
ครับ
เพราะนั้นมันเป็นสัจจะ
อืม
เป็นสัจจะมันก็มีแต่การรอพิสูจน์สัจจะซึ่งทั้งโลกบทกวีมันไม่ได้อธิบายความเรื่องประเทศไทยอันเดียวนะ
อืม
ทั้งโลกมันได้พิสูจน์มาในหลายประเทศแล้วว่าไม่ประชาชนย่อมเป็นใหญ่ในแผ่นดินนั้นพิสูจน์มาหลายประเทศแล้ว
อืม
แต่ประเทศไทยมันก็เคยพิสูจน์มาบางบางจังหวัดประชาชนก็เคยได้อำนาจ แต่ประชาชนก็ไม่ได้ทำลายอำนาจของตัวเองเพียงแต่คนชั้นสูงคนชั้นกลาง ปัญญาชน
อืม
เท่านั้นที่มาทำลาย
อืม ครับ
เจตนารมณ์ของประชาชนลงไปครับ
อืม ครับครับส่วนคุณวิสาเองถึงแม้ว่าจะลี้ภัยการเมืองแต่ว่าก็ยังเห็นเขียนบทกวีออกมาอยู่เรื่อยๆนะครับตอนนี้ก็ ก็มีการรวบรวมบทกวีอยู่ไหมฮะหรือหรือเขียนทุกวันนี้ก็คือมีการเผยแพร่ทาง Facebook ใช่ไหมฮะ
ก็มีแค่ Facebook เผยแพร่ผมถือมันเป็นเสมือนหนึ่งกับ
อืม
หน้าหนังสือพิมพ์หน้าหนังสือนิตยสารของผม
อืม ใช่ครับ
เพราะว่าผมไม่สามารถที่จะส่งไปลง หนังสือพิมพ์ที่ไหนก็ได้
อือฮึ
แล้วก็สำนักพิมพ์ก็ ไม่รู้จะไปพิมพ์ที่ไหน
อืม
<laughs> ก็มีแต่เผยแพร่ทางเฟซบุ๊ก
น่าน่าจะเป็นการเผยแพร่ที่น่าจะได้ผลที่สุดในยุคนี้แหละฮะเพราะว่า Facebook ก็จะดูกันเป็นหมื่นเป็นแสนในแต่ละครั้งนะฮะแล้วก็อยู่ได้ได้ยาวที่จะได้ดูต่อ
ซึ่งบางทีเวลาเราเขียนลงนิตยสารหนังสือพิมพ์อะไรเราก็ไม่รู้ว่าคนดูสักเท่าไหร่นะ
ใช่ครับ อือฮึ
เพราะหนังสือมันทั้งเล่มอ่ะสมมติอ่านมติชนทั้งเล่ม
อืม
บทกวีที่เราไปลงจะมีคนอ่านสักกี่คนก็ไม่รู้
ครับ
เผื่ออาจจะน้อยกว่า Facebook นะ
อืมครับ ตอนนี้ก็มีมีออกมาเรื่อยๆใช่ไหมฮะบทกวีที่ล่าสุดนี่ก็คือกรณีตอบโต้กับอาจารย์นวรัตน์ไหมครับ
ครับครับครับก็มีตลอดผมผมจะเขียนตลอด
อ่าฮะ ครับ
แต่ Facebook ก็ดีอย่างหนึ่งตรงที่มัน
อืม
มันย้อนเข้าไปดูอดีตได้
ใช่ครับอืม
ย้อนเข้าไปดูสิ่งที่เราเคยเขียนเคยทำไว้ได้
อืมครับ
อันนี้สำคัญนะครับสิ่งที่เคยเขียนเคยทำไว้เนี่ย
อืม
ถ้าเราเคยเขียนเคยทำอะไรไว้ในสิ่งที่เราคิดว่ามันเป็นสัจจะถ้าเราไม่ยืนยันสัจจะ มันก็แทบจะหมดความหมายผมยังคิดเลยว่าถ้าผม ยอมศิโรราบต่อคอสช.เหมือนกับนักคิดนักเขียนบางคนที่ ไปสนับสนุนทหารเผด็จการ
อืม
อย่างนี้นะครับ ถ้าผมไปทำแบบนั้นเนี่ย บทกวีที่ผมเขียนไว้เพลงที่ผมเขียนไว้
อืม
มันจะเป็นยังไง
อืม
กับความรู้สึกของประชาชนกับคนที่เคยศรัทธาเคยชื่นชอบในงานการต่อสู้ของเรา
อืม
มันจะเป็นยังไงมันก็เหมือนกับ คนที่รู้สึกสูญเสีย กูวงคาราวานไปอะไรอย่างนี้
อืม
จากวันหนึ่งที่คาราวานเคยประกาศ สัจจะอย่างหนึ่งแล้ววันหนึ่ง มาทำอีกอย่างหนึ่งที่มันเป็นตรงกันข้าม
อืม
มันจะเกิดอะไรขึ้น
อืมครับรัฐเองก็บอกว่าความจริงเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับมองด้านไหนใช่ไหมฮะมันอาจจะมีหลายมุมมองแล้วก็อาจจะเห็นความจริงแตกต่างกันไปอันนี้ก็เป็นเป็นด้านของอาจารย์นวรัตน์นะฮะอันนี้จะมีข้อโต้แย้งไหมครับ
ก็ไม่มีข้อโต้แย้งแล้วมันเป็นตรรกะธรรมดาธรรมชาติมองได้หลายมุมอยู่แล้ว
อืม
มุมไหนก็ได้แต่ว่ามันก็มีมองมุมมุมมองคุณมองถูกหรือมองผิด
อืม
ในมุมในมุมด้านตรงสมมติมองมุมตรงเนี่ยก็อย่าเพิ่งไปมองคนที่มองมุมสูง
อืม
เฉพาะมุมตรงคุณก็ยังไม่ตรงมองผิดแล้วเนี่ย
อืม
สองคนยนตามช่องคนหนึ่งมองเห็นคนตรงคนหนึ่งตาแหลมคมมองเห็นดาวอันพราวพราย
อืม
มองมุมเดียวเนี่ยก็ยังเห็นต่างกันนะ
ครับ อืมครับ
เพราะฉะนั้นมันก็ ไม่ได้หมายความว่า มองคุณมองถูกคนอื่นมองผิด
อืม
ปัญหาว่าถูกหรือผิดมันต้องมี ผู้รับรอง ก็คือมีประชาชนรับรอง
อืม อืมใช่ครับ
ประชาชนเป็นผู้รับรองว่าใครพูดถูกใครมองมุมถูกใครมองมุมผิด
อืม
ประชาธิปไตยในความหมายของประชาชนต้องการคือประชาธิปไตยอะไร
อืม
ประชาธิปไตยในความหมายของกวี นักคิดนักเขียนนักวิชาการมอง มองยังไงต้องการยังไงก็จะ ตีแผ่มาเป็นภาพที่เห็นได้ไม่ยากครับไม่สลับซับซ้อนเลยอันนี้
อืม ครับ
กับความขัดแย้งที่ เกิดมา ตั้งแต่เปลี่ยนแปลงการปกครองจนถึงวันนี้ มันก็ได้ให้ภาพชัดวันแล้วว่า กลุ่มอำนาจเก่าแท้จริงแล้วเขาไม่ต้องการที่จะสูญเสียผลประโยชน์ในทรัพยากรธรรมชาติของประเทศที่เขายึดครองอยู่
อืม
ในทรัพย์สินเงินทอง มากมายก่ายกองที่ผ่านในรูปของภาษีประชาชน สิ่งเหล่านี้เขาก็เอาไปครอบครองเป็นประโยชน์ตรงของเขาอยู่แล้ว
อืม
ก็เป็นเรื่องความขัดแย้งที่จะสู้รบกันไปยาวนาน
อืม
จนกว่าใครจะเบ็ดเสร็จเด็ดขาด
อืม
ในการที่จะจัดการดูแลทรัพย์สินผลประโยชน์ทรัพยากรของมนุษย์ที่เป็นของร่วมกันของประชาติชาวไทยทั้งปวง
ครับ อืมครับครับ คุณวิสาเองมีความหวังแค่ไหนกับการเลือกตั้งที่จะเกิดขึ้นในปีหน้าครับถ้าถ้ามีจริง
โอ้อันนี้ไม่มีความหวัง
ๆอืม
เพราะรัฐธรรมนูญฉบับนี้ก็อย่างที่ทราบกันดีอยู่แล้วว่า
อืม
ไม่มีตรงที่จะเปิดให้ประชาชน
อืม
มีกลับมามีอำนาจเหมือนเดิมเลย
อืม
ดูแล้วมืดมนมากเพราะว่า
อืม
รัฐบาลใหม่ที่จะเข้าไปก็เข้าไปทำอะไรไม่ได้
อืม
จะเข้าไปก็ยังเข้ายาก เลือกตั้งที่จะเกิดขึ้นก็ จำกัดไว้แล้ว
อืม
ว่าจะให้ได้เสียงข้างน้อยข้างมาก
อืม
จากการที่พรรคการเมือง พรรคใหญ่ๆจะได้เสียงข้างมาก กลายเป็นพรรคเล็กพรรคน้อยแตกกระจายกัน
อืม
แล้วก็ยังมีสวที่ไม่ได้มาจากการ เลือกตั้งอีก ก็คุมทิศทางไว้ทั้งหมดทั้งตัวรัฐธรรมนูญคุมทิศทางทั้งการตรวจสอบต่างๆคนของคือมันหนักนะ
อืม
พูดตรงไหนนี่มันพูดลำบากหนักกว่าเก่าเยอะ
ครับ
หนักกว่ายุคสมัยจอมพลปยุคสมัยจอมพลสฤษดิ์ยุคสมัยสุจินดา หนักที่สุดแล้ว
อืม
อืมเพราะฉะนั้นผมก็ไม่มีความหวังกับกับ
ครับ อืม
การเลือกตั้งครั้งใหม่ที่จะมาถึง
ถ้าอย่างนั้นจะมีข้อเรียกร้องอะไรต่อพรรคเพื่อไทยครับเพราะว่าพรรคเพื่อไทยคงลงเลือกตั้งแน่
ก็พรรคเพื่อไทยเขาก็ตอบ ไขที่เขาจะทำได้ในฐานะพรรคการเมืองก็คือพรรคการเมืองก็ต้องลงเลือกตั้งใช่ไหมครับ
ๆอืม
แล้วก็ ก็เข้าไปทำไปแก้ไปหาวิธีการเอาข้างหน้า ว่าจะทำอะไรขยับกันได้ตรงไหนบ้างอย่างไรบ้าง
อืม
ซึ่งมันก็ยากอย่างที่บอกนะครับ
อืม
แต่ว่า เมื่อมันมี กติกากลไกออกมาแบบนี้แล้ว พรรคการเมืองอย่างเพื่อไทยไม่ลงก็คงจะลำบากอยู่นะครับ
อืมครับ
มันก็จะไม่มีไม่มี เรียกอะไรไม่มี ไม่มีตัวแดงนะ
อืม
ไม่มีตัวขับเคลื่อน
ครับ
จะมีแต่ฝ่าย ทหารขับเคลื่อนสักอย่างเดียวมันก็ดูอะไรอยู่
อืม
เพราะว่าตอนนี้ชัดเจนที่สุดก็คือมันเป็นพลังกัน ระหว่างสองพลังแล้ว
อืม
นะพรรคประชาธิปัตย์นี่ท่านไม่ต้องมองเลยว่าเป็นพลังของฝ่ายทหาร
ครับ
ในอนาคตเนี่ยถ้าประชาธิปัตย์จะ แสดงตัว ให้เห็นว่าเขาเป็นนักการเมืองใน ในระบบที่ ยืนอยู่เคียงข้างประชาชนเนี่ยเขาต้องแสดงออก ชัดเจน
อืม
ก็คือต้องต้องเห็นภาพแตกกันเลยว่าเรียกว่าแตกเป็นสองฝั่งแล้วฝั่งสนับสนุนประยุทธ์เป็นนายก
อืม
อีกฝั่งอีกฝั่งหนึ่งสนับสนุนคนของพรรคตัวเองเป็นอย่างนี้มันก็ต้องไปถึงจุดนี้จนได้
ครับอืม
แต่ว่าคลุมเครือไปนี่ก็เล่นละครตกตักหลอกลวงประชาชนไปอีกเหมือนเดิม
ครับ งั้น งั้นมองการเมือง ในช่วงที่มีการเลือกตั้งและหลังเลือกตั้งอย่างไรฮะถ้าอย่างนั้น
มันมองไม่ออกถึงขนาดนั้นนะครับ
อืม
ผมคิดว่า หลังเลือกตั้งคงมองไม่ออกเพราะว่ามันเกิดอะไรได้ทุก ทุกวิกฤตนะฮะขณะนี้ประเทศ
ครับ
ดูเหมือนเหมือนที่อาจารย์วิทย์ว่ามันดูหมดหวัง แต่ก็หมดไม่ได้นะหมายถึงว่า คือดูเหมือนแบบสถานการณ์วิกฤตมาก
อืม
จนกระทั่งแบบมันมืดมนมันมองไม่เห็นแล้วอะไรเงี้ยแต่จะ สิ้นหวังก็ไม่ได้
อืม
สภาวะการมันเป็นอย่างนั้น
อ่าครับ หลังเลือกตั้งมาแล้วเนี่ยยังคงมีความหวังว่าจะได้กลับประเทศไหมครับคุณวิสาเองครับ
ตอนนี้ก็ ไม่ได้นึกว่าจะเป็นได้ง่ายๆนะ
อืม อืม
หลังเลือกตั้งก็ไม่รู้ว่า เลือกตั้งจะมีหรือเปล่าด้วย
อืม อืม
ที่ว่าจะมีเลือกตั้งนี่ จะมีหรือเปล่าก็ยังไม่รู้
ครับ อืม
บางคนก็บอกว่ามีแน่นอนอยู่แล้ว
อืม ใน
แต่ผมก็
ทำไมถึงยังคงมีความลังเลเอ่อทำไมถึงยังไม่มั่นใจว่าเลือกตั้งจะมีหรือเปล่าฮะเพราะอะไรฮะ
ไม่มั่นใจ เพราะดูมันเงียบนะฮะ เงียบแล้วการคุกคามการไล่ล่า ประชาชนผู้เห็นต่างเนี่ย
อืม
ก็ยังทำอย่างเป็นกระบวนการอยู่
อืม
ผมเห็นการจับกุม โนเนมนะ
อืม
มากมายนะครับคนที่นิรนามแต่เป็นคนที่สู้อยู่ฝั่งขวาฝั่งฝ่ายประชาธิปไตยเนี่ย ถูกกระทำ ย่ำยีคุกคามข่มขู่ ถูกเรียกไปสอบถูกเรียกไปไต่สวนในมากมาย ก็เป็นบรรยากาศที่วังเวงเนี่ย มันว่าที่หดหู่
อืม
แล้วก็มันไม่มีตัวขับเคลื่อนที่ มองเห็นว่า จะได้ชัยชนะ
อืม
ในการต่อสู้ ให้เห็นบ้างเลย ก็เลยมองมองแล้วค่อนข้าง
อืมยังไม่มีความหวังนะครับ
เงียบๆ